ซีนะครับผม เนาะ วันนี้จะมาเล่นดนตรีให้ฟังครับ เพลงแรกเนี่ย การที่เราจะ คบใครบางคนเนี่ยนะครับต้องดูให้ดีก่อนว่า เขาเป็นหมอกหรือเขาเป็นควันนะฮะ ถ้าเขาบอกเราเนี่ยว่าเขาเป็นหมอก แล้วมารู้ทีหลังว่าเขาเป็นควันเนี่ยแสบตานะครับผม
อ๋อใกล้บนสวีทกันนะ
ร้องได้เชื่อร้องเลยครับ ควันมาแล้วเห็นไหมครับ
ร้านอะไรอย่างอ่ะ
มองจางๆหรือควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้
ร้านอะไรอย่าง
อยากจะถามดู
อ๋อเซฮายแหละ
ว่าเธอเป็นดังหมอกหรือควัน
ร้าน กูอาศัยคนเดิมนะเนอะเพราะว่ากูเป็นกรรมการนี่อยู่แต่ได้เดินมันก็น่าจะข้ามหน่อยได้
มองฉันงดงามและทำให้เยือกเย็น
เขาออกมาแล้วกันเดี๋ยวเนี่ย
แสงที่เย็นสบายเมื่อยามเช้า
ก็กูบ่เล่าก็กะ กูทุ่ม
ถ้าเป็นควันไป
ทุ่มสองทุ่มก็กะกูอ่ะ
ถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเรา
ตัดไปเลยอยู่กะ
ก็คงจะทำให้เสียน้ำตา
เธอเป็นยังไงจึงอยากรู้เพราะฉันดูเธอไม่ออก
ก็ดูเวลาแต่ไม่ได้มัน ไม่ได้กูเป็นกรรมการของกู
ยังคงไม่เข้าใจ
เราคืออะไรอย่าง คณะบริหารอยู่นี่ไงเดี๋ยวถ้าแล้วแล้ว
บางทีเธอเป็นฉันมองขาวแล้วบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน
กูไปเอาหาเพื่อนกูแล้วกูเข้าไปหาพวกเลย มันต้องฟังมึงจะฟังไปไหน
ฉันก็ชักไม่มั่นใจ
เพราะที่ฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ
อะไรอย่างก็
เตรียมตัวรับเตรียมใจ
เออได้เดี๋ยวกูจะฟังไป
ถอนตัว
กูจะฟังไปกูจะฟังไปแล้วน่ะ
เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา
เออได้ดีโทรหามกันเปิดถ้าเปิดโทรศัพท์เปิดตัวเรื่องมึงขับนะ
การแสดงของเราไม่ใช่มีแค่นี้นะครับยังมีอีกเยอะนะฮะ
เด้อ จ้ะจ้ะเออได้ดูโทรหา
มองฉันงดงามและทำให้เยือกเย็น แสงที่เย็นสบายในยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเราก็คงจะทำให้เสียน้ำตา อยากรู้
เพราะฉันดูเธอไม่ออก
ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นฉันมองเขา และบางคราวเธอเป็นเหมือนควันฉันก็ชักไม่มั่นใจ เพราะที่ฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวรอและเตรียมใจ ถอนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา จะถอนตัวก็เพราะว่ากลัวจะแสบตา ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา ขอบคุณครับขวัญ อย่าลืมบอกชื่อการแสดงไปครับ
ใช่แล้วครับ
ชื่อการแสดงของเรานะครับ มาฟังชื่อการแสดงของเราดีกว่าครับ น้องเคยเห็นสังเป่าสังตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเขาเรียกกันว่างู ม มีเขี้ยวใต้งวงเขาเรียกกันว่างา มีหูมีตาหางยาวจังหู น้องเคยเห็นสังเป่าสังตัวโตไม่เบาสังงูยาวๆเขาเรียกกันว่างามึงง่วงมึงเอา มีเขี้ยวใต้งวงเขาเรียกกันว่างามีหูมีตาหางยาวจังหู ครับผมชื่อการแสดงของเรานะครับ
สรุปสั้นๆชื่ออะไรครับการแสดงของเรา
น้องเคยเห็นสร้างหรือไม่ ต่อเลยนะครับ มาถึง
วันนี้
วันนี้นะครับเห็นแดนเซอร์ที่เปิดไปเมื่อกี้ไหมครับ ของเรามาเยอะกว่านั้นนะฮะ
มากี่คนนะครับ
โอ้โห50 กว่าคนเลยก็ได้ แต่ประธานมาจากไหนรู้ไหมครับ
มาจากไหนครับ
พิษณุโลกน่านตากและเชียงรายลามมาถึงเชียงใหม่นี่เลยครับผม
โอ้โห
50 กว่าชีวิตนะครับแต่ฝนตกครับผม
นั่งรถทัวร์มาใช่ไหมครับ
นั่งรถทัวร์มาครับรถคว่ำ
อ้าว
ตอนนี้เหลือประมาณ6ชีวิตครึ่งถ้วนฮะประมาณนี้นะฮะพร้อมจะพบกับพวกเขาหรือยังครับเฮ้ยเดี๋ยว กาด โอเคครับงั้นมาพบกับพวกเขาเลยดีกว่าครับ อู้ โอ้ เย้เย้ มันก็ดีเหมือนกัน ให้ใจมันเจ็บสบาย มันจะได้เชื่อฟัง ไม่รักใครง่ายอีกแล้ว มีมดให้มด มีไก่ให้ไก่ มีงูให้งู มีปูให้ปู มีกูให้กู ฮันแน่ไข่โต๊ดณเดชน์เองขอโทษ แน่ๆอย่าเพิ่งโกรธ จดจำไว้นะใจเจ้ากำบอกเลยย้ำให้จำฝังใจใส่โอ่งฝังดินเอาไว้อย่ามักง่ายรักใครอีกเด้อ คงอีกนานเหมือนกัน หัวใจจะหายอักเสบ จึงจะเจ็บเจ็บเจ็บ อย่างไรก็ขอบใจเธอ ที่ช่วยสั่งช่วยสอน หัวใจคนเซ่อ พระคุณของเธอจะจดจำฝังใจจนตาย โอ้โอ้ละเนอ สะใจหัวใจมักง่าย โอ้โอ้ละเนอ สระผมที่ไหนก็ได้ โอ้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 ละเนอ สระข้างบนเวทีก็ได้ โอ้โอ้ แชมพูดีจังเลย ฟินเวอร์เลย ขอบคุณมากครับสำหรับการแสดงเราก็จบแล้วนะครับผม
เดี๋ยวก่อนครับ
ครับ
ไอสองคนนี้ใครอะครับไอมายืนทำไมครับ
โอ้ เอ้ยพี่ ครับชื่ออะไรนะครับ โอ้หญิงด้วย ชื่อถามชื่อพี่มีมารยาทในการตอบได้ไหมครับผม
ทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาท
ด้านโน้นลองสัมภาษณ์ด้านโน้นหน่อยดินี่ลองพี่เขามาทำอะไรกันเนี่ย
มาทำอะไรกันครับตอนนี้มา เขาไม่ตอบอ่ะ
ถามเขาต้องการอะไรตอนนี้
ต้องการอะไรครับตอนนี้
เรื่องมารยาทนะช่างเหอะอยากกลับละ
ครับ
ครับแสบตา
โอเคครับผมกลับแล้วครับสวัสดีครับ ปิด